ตอนนี้เราเติมน้ำมันเข้าไปครับร้อยห้าสิบ บาทครับเต็มถัง เอ็น แม็ก เพราะว่ามีน้ำมันเก่าอยู่ในในถังอยู่แล้ว กะว่าจะเติมสักสองร้อยร้อยห้าสิบ ก็เต็มแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับ ปึ๊บเนี่ยเราไปต่อกันเลย ครับ แล้วก็สตาร์ทบึ้ม เห็นไหมพี่น้อง นี่เต็มถังเลยขีดเต็มเปี้ยเนี่ยตรงนี้เลยพี่น้อง อืม นี่นี่นี่ เต็มถังเลยทีเดียวโอเค ได้สามจุดห้าเพราะมีน้ำมันเก่าอยู่ ร้อยห้าสิบพี่น้อง เราอย่าเติมเกินวันละร้อยห้าสิบนะ ไม่งั้นไม่คุ้มนะครับผม เติมเกินวันร้อยห้าสิบโอ้เราจะได้สักเท่าไหร่ พอเติมวันนี้วิ่งพรุ่งนี้ เรากะว่าอย่าให้น้ำมันมันแห้งมาก เพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ เอากะว่ามันลดลงมาเราก็เติมเข้าไปหน่อย อย่างน้อยอย่าให้มันแห้งมาก อย่างน้อยเหลือสักสองขีด ปล่อยให้น้ำมันแห้งมากเดี๋ยวน้ำน้ำเดี๋ยวถังน้ำมัน เดี๋ยวสนิมขึ้นพี่น้องเดี๋ยว สนิมจะเกิดเพราะว่า เราเติมให้มันเต็มถังไว้ก่อนดีแล้ว ระบบอะไรมันก็จะดีถ้า มันระบบวัดอ่าลูกลงลูกลอยอะไรของมันจะวัดของมันเอง อย่าปล่อยให้น้ำมันแห้งถ้าตังเราน้อยเราก็ อ่า ก็เอาก็มันใกล้แล้วเหลือครึ่งถังแล้วเราก็เติมเข้าไปหน่อยนึง สักทีละร้อยก็ได้พี่น้องวันละร้อยประมาณนี้ ต้องดูว่าเราวิ่งไกลแค่ไหนเนาะ เราวิ่งไกลแค่ไหน ถ้าเราวิ่งแบบว่า พอเราหดเราอาจจะเติมเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ดูดูที่ ดูที่งานของเราอ่ะว่า จะวิ่งงานไกลแค่ไหน ถ้าจากอ่าวิภาวดีไปแถวโน้น ไปแถวพุทธมณฑลนี่ก็ ถ้าวันละสองรอบก็ต้องเติมเพิ่มอีกหน่อย ถ้าวันละรอบก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เพราะว่า เราอาจจะวิ่งทางอื่นบ้างทางโน้น ไปพุทธมณฑลบ้างแล้วก็ไปสมุทรปราการบ้างแบบนี้ต้องดูดีๆครับ เราได้เงินเยอะเราก็เออน้ำมันเราก็อาจจะหมดเยอะเราต้องดู แต่เราก็อย่าบิดมากครับอย่าบิดมากเกินไป บิดมากมันก็ไปไวอยู่แต่ว่า มันจะคุ้มของเราหรือเปล่าแล้วก็ไปไหลเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยประมาณนี้ เวลาเราเบรกพร้อมกันน่ะรถออโต้เนี่ยเราพยายามเบรกคู่กันก็ได้ถ้ามาความเร็วซ้ายขวาสามารถกำพร้อมกันได้หมด เพื่อประคอง ประคองให้มันสมดุลกัน ใช่ไหม ไม่ให้ล้อหลังมันจะแซงล้อหน้า ได้ยินบ่หูอ่ะ ประคองพยายามเบรกให้พร้อมกัน ปั๊บปั๊บมันก็จะสมดุล เพราะว่าไอ้ล้อหลังน่ะมัน มันรอบรอบมันจัดอ่ะเราก็พยายามเบรกไอ้ล้อหลังด้วยประคองล้อหลังไว้ก่อนไอ้ไอ้เบรกหน้าเราก็ คอยประคองเอา เพราะว่า ล้อหลังเราก็ต้องกำอยู่นะ เออกำกำล้อหลังแต่ว่าถ้ามาไวเกินไปต้องเบรกไอ้ล้อหน้าด้วยเพื่อประคองไม่ให้ มันจะได้ไม่ไปไวเกินไป ต้องดูจังหวะอันนี้ต้องดูจังหวะเอาเองครับ อย่าไปเบรกทีเดียวล่ะค่อยๆเอาค่อยๆเบรกอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ต้องเบรกให้ทันนะเออ ดูจังหวะ ผมควรจะเบรกกันนะ มือเนี่ยเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมไว้มือเนี่ย เพื่อความปลอดภัยถ้าเกิดอ่ะ ถ้าเกิดมากระทันหันนี้เราก็ สามารถเบรกได้ทัน มือแต่แต่ไว้ที่เบรกไว้เลย วางไว้ที่เบรกที่เบรกซ้ายเบรกขวาได้เลย เวลามีอะไรกระทันหันเราก็สามารถบีบได้เลย เบรกนะบีบเบรกนะไม่ได้บีบอย่างอื่น ว้าว ตอนนี้ก็เสียงคอกแคกคอกแคกอ่าเขาเรียกว่าเสียงถุงครับ ถุงที่มากับรถน่ะ เอาไว้หุ้มเบาะ แล้วก็ให้ถุงมันอยู่ อ้าว โทรศัพท์ผมล้มไปตอนไหนไม่รู้มองลืมมองพี่น้อง นะตอนนี้ผมเอามือยัดเข้าไปใต้นั่นแล้ว มันก็เสียงถุงไม่มีแล้วตอนนี้ เราก็ขี่ไปได้เรื่อยๆพี่น้อง เมื่อกี้ได้ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทพี่น้องเติมน้ำมันไปร้อยห้าสิบบาท เห็นไหม หาเงินมาได้ก็มาเติมน้ำมัน ประมาณนี้ เหมือนที่ก้องห้วยไร่เขาว่าล่ะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เอาไปหาเงิน พอหาเงินมาได้ก็เอามาเติมน้ำมัน ขณะนี้อยู่ที่พหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับสาม เราเข้าประตูกรุงเทพแล้วครับตอนนี้อ่าประตูกรุงเทพเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละ อันนี้ตรงนี้เขาเรียกประตูกรุงเทพ เราก็จะวิ่ง ถนนหมายเลขหนึ่ง อ่า ไอ้ตรงนี้ก็แยกคปอครับผมตรงนี้แยกคปอ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส แยกคปอนั่นเอง อ๋อเมื่อสักครู่นี่มันแพงหน่อยเพราะว่า ผมเติมไอ้ พรีเมียม เก้าห้าพรีเมียมราคาสี่สิบกว่าบาทต่อลิตรนะ ผมเติมครั้งที่สองแล้ว พหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับสาม เราก็จะมุ่งหน้าไปทางสะพานใหม่ มุ่งหน้าสะพานใหม่เลยทีเดียว อ๋อขณะนี้เวลาสี่ทุ่ม โอเคอยู่ ไปเลยครับไฟเขียวแล้ว เรามันระดับทรงอย่างแบดอ่ะพี่น้อง ไปเบาๆทรงอย่างแบด พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศตรงนี้ สถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ ก็คือทหารอากาศไงฝั่งโน้น พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ อ๋อต้องมีเกี่ยวกับ อ่า กองทัพอากาศต้องมี ของสะสมของกองทัพอากาศนั่นเอง มีแต่ค่ายทหารแหละครับฝั่งโน้นฝั่งนี้ ซ้ายมือข้าง ข้างถนนพหลโยธินนั่นเองพี่น้อง ก็ รถไฟฟ้า ข้างๆแคทวอล์กแคทวอล์กตรงนี้คือ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองพี่น้อง เรียกว่าสถานี โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชทางรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟลอยฟ้านั่นเองพี่น้อง เรากำลังมุ่งหน้าไปสะพานใหม่ สะพานใหม่ซิตี้ ขณะนี้เวลาสี่ทุ่มบวก แถวนี้เขาเรียกช่องทางดินแดงสอง ก็ทางมันไม่ค่อยเรียบพี่น้องเอ้ยแต่คิดว่าทางเรียบนะเนี่ย ทางไม่ค่อยเรียบ มีแต่เบนซ์เท่านั้นแหละที่จะ ขับแล้วสบายเพราะว่าช่วงล่างเขาดีแต่ว่าต้องเป็นรถใหม่ๆนะ ระบบช่วงล่างเขาก็จะทำงานของเขาแบบนุ่มนวล ถ้าหลุมเล็กๆอ่ะ ไม่สะเทือนอ่ะ เขาเท่าไหร่หรอก ต้องเจอ อ่าหลุมใหญ่ๆ คนเราไปต่อครับผม เป็นไดอ่ะเป็นไดอ่ะถึงสะพานใหม่แล้วครับ ตอนนี้ สถานีสะพานใหม่ ขวามือก็เป็นตลาดยิ่งเจริญ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ๋อยังยังไม่ดึกพี่น้อง ถ้าดึกๆแล้วมันจะมีรถมาจอดข้างทางเยอะมากเลย อยู่ที่ ตรงข้างๆสถานีสะพานใหม่ เยอะเลยทีเดียว เขาจะมีแค่หนึ่งเลนเท่านั้นพี่น้อง หนึ่งเลนที่วิ่งได้ที่เหลือจอดรถหมด ไว้รถลงของประมาณนะ อยู่ที่สถานีสะพานใหม่นะ หรือว่า ตลาดยิ่งเจริญนั่นเอง ขอขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจท่านแปรด้วยนะครับ โอเคโอเค ครับผม ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปหน่อยก็พี่น้อง จะเป็นถนนเทพรักษ์นั่นเองพี่น้องนี่รถกำลังมาเลยหนาแน่นเลยทีเดียว สิบห้ามกราปิดการจราจรแยกพหลโยธินเทพรักษ์ยี่สิบสองถึง ตีสี่ ยี่สิบห้ามกราเหรออ๋อ อ้าวไม่เจอ โอเคครับ